ประวัติผีญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ ผีเด็กนำโชคประจำบ้าน ในประเทศไทยนั้น ถ้าพูดถึงปีศาจหรือภูตผีที่มีรูปร่างเป็นเด็ก และนำโชคลาภมาให้เจ้าของบ้าน คงนึกถึงกุมารทอง ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีกุมารทองเหมือนกัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับซาชิกิวราชิ หรือผีเด็กญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ เป็นปีศาจชนิดหนึ่งที่มีต้นกำเนิดในจังหวัดอิวาเตะ ทางภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ช่วงสมัยเอโดะนั้น เป็นสมัยที่พ่อค้าเริ่มมีอิทธิพลในสังคมญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ มาจากคำว่า ซาชิกิ ที่หมายถึงห้องแบบญี่ปุ่น ซึ่งมักใช้รับรองแขก และคำว่าวราชิที่แปลว่าเด็กในภาษาถิ่นของจังหวัดอิวาเตะ ซาชิกิวราชิ เป็นวิญญาณของเด็กสาวอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ ปี ไว้ผมทรงกัปปะ หรือทรงบ๊อบที่เรารู้จักกัน และสวมชุดกิโมโน ลักษณะนิสัยนั้นจะมีนิสัยขี้เล่นออกจะชอบแกล้งตามประสาเด็ก หากบ้านไหนมีซาชิกิวราชิอาศัยอยู่ ก็จะมีเสียงเด็กวิ่งเล่นทั้งวันทั้งคืน บางครั้งหากมีแขกหรือญาติมาเยี่ยมบ้าน ก็อาจจะเห็นเป็นเด็กผู้หญิงแอบชะโงกหัวออกมาหลังประตู เพื่อดูท่าทางของแขกอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วจะมีเพียงเด็กๆที่อายุราวๆกันเท่านั้น ที่จะเห็นซาชิกิวราชิ แต่ก็มีผู้ใหญ่บางคนที่สามารถมองเห็นได้ และว่ากันว่าใครก็ตามที่เห็นซาชิกิวราชิ จะได้รับโชคลาภตามมา ทำให้มีหลายคนพยายามเชื้อเชิญ ให้ซาชิกิวราชิเข้ามาอยู่ในบ้าน ด้วยการเตรียมของเล่นเด็ก ขนม ลูกอม เสื้อเด็ก มาวางไว้ในห้องนั่งเล่น แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จน้อยมาก ซาชิกิวราชิ ถือเป็นผีที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือรังเกียจเลย ยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนต่างพร้อมที่จะต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะว่าซาชิกิวราชินั้น ถือเป็นผีเด็กนำโชค ที่จะนำมาซึ่งโชคลาภมากกว่าความโชคร้าย สามารถปกป้องสมาชิกในบ้านจากอันตราย และสิ่งลี้ลับได้ด้วย และยิ่งบ้านไหนทำการค้า ก็จะยิ่งช่วยให้กิจการรุ่งเรืองขึ้น ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ชื่นชอบซาชิกิวราชิเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หากพ่อค้าเจ้าของบ้านมีท่าทีจะไม่ตั้งใจทำงาน และใช้เงินอย่างสิ้นเปลือง ซาชิกิวราชิก็จะออกจากบ้าน และพ่อค้าเจ้าของบ้านก็ถึงขั้นล้มละลายได้เลยทีเดียว หากมีซาชิกิวราชิอยู่ในบ้าน สิ่งที่ต้องทำก็คือรักษาความสะอาดของห้องนั้น และพยายามไม่ให้คนเข้าออกห้องนั้นมากจนเกินไป เพราะซาชิกิวราชิไม่ชอบสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน ถ้าไม่พอใจ เธอจะหนีไปสิงสถิตบ้านหลังอื่นแทน และเมื่อซาชิกิวราชิออกจากบ้านนั้น นอกจากจะถูกเรียกโชคลาภที่เคยได้กลับไปคืน ยังอาจเกิดเรื่องร้ายแรง เช่น เกิดอุบัติเหตุ หรือบางครั้งก็ถึงขั้นตายยกบ้านได้เลย ถ้าพูดถึงซาชิกิวราชิ ก็ต้องพูดถึงคินดาอิจิออนเซ็น เพราะเชื่อกันว่าที่นี่มีซาชิกิวราชิคอยคุ้มครองอยู่ โดยที่นี่มีห้องพร้อมของเล่นสำหรับซาชิกิวราชิโดยเฉพาะ นอกจากนี้แขกที่มาพักที่นี่ก็อาจได้เจอกับซาชิกิวราชิที่อยู่ที่นี่ได้ด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้พบเจอก็จะมีโชคลาภตามมา มีบางตำนานเล่าว่าต้นกำเนิดของซาชิกิวราชินั้นมาจากเด็กๆในยุคสงครามโบราณ ช่วงนั้นอาหารการกินฝืดเคือง พ่อแม่จึงฆ่าเด็กทิ้ง เพื่อกำจัดปากท้องที่ไม่จำเป็น วิญญาณเด็กน้อยที่ตายอยู่ในบ้านอย่างเดียวดาย อาจไม่รู้ตัวว่าตนเองตายแล้ว จึงเดินทางไปสิงสถิตในบ้านต่างๆ เมื่อเห็นว่าบ้านไหนมีขนม มีเด็กๆ หรือมีความอบอุ่น ก็จะสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนั้น นางกวัก การนับถือนางกวักนั้นได้พัฒนาขึ้นจากการนับถือผีของคนไทย ซึ่งนับถือเพศหญิงเป็นใหญ่ แต่นางกวักไม่จัดว่าเป็นผี จัดเป็นเทพีแห่งโชคลาภ เพราะให้คุณมากกว่าให้โทษ ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่งที่สามารถเรียกทรัพย์และความมั่นคงแก่ผู้ที่เคารพบูชาได้ โดยทั่วไปแล้ว ผู้คนที่ทำการค้าขายจะนิยมตั้งนางกวักไว้ในร้านขายของต่างๆ เพราะเชื่อว่านางกวักจะช่วยเรียกให้ลูกค้าเข้ามาในร้านมากขึ้น รูปปั้นนางกวักมีลักษณะเป็นหญิงไทย แต่งกายแบบชาวไทยสมัยโบราณ นุ่งห่มสบาย สวมใส่เครื่องประดับและชฎาบนศีรษะ มือซ้ายวางแนบลำตัว หรือวางไว้บนตัก มือขวายกขึ้น กวักเรียกลูกค้า เรียกโชคลาภ และความเป็นมงคล ในอดีตมักทำนางกวักให้มีขนาดเล็กสำหรับซุกตามแผง จะได้ไม่เกะกะหน้าร้าน แต่ในปัจจุบันนางกวักมีมากมายหลายขนาด ทั้งยังมีการทำเป็นพระเครื่องให้พกติดตัวได้ตลอด รูปลักษณ์ก็แตกต่างไปจากเดิม บางครั้งก็ปั้นเป็นหญิงสาวร่างอวบอ้วน เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีกินมีใช้อิ่มหนำสำราญ บางครั้งก็เพิ่มจำนวนมือที่กวักมากขึ้น เพื่อจะได้เรียกทรัพย์ได้มากขึ้น บางครั้งก็ให้ถือภาชนะใส่เงินรูปแบบต่างๆ เช่น กระบุง เนื่องจากพ้องกับคำว่ากระบุงโกย ถึงแม้นางกวักจะดลบันดาลให้ผู้ที่เชื่อศรัทธาและบูชาได้ดังใจปรารถนา แต่ก็ไม่ควรที่จะขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และไม่ควรปล่อยให้หิ้งบูชาว่างเปล่าเป็นอันขาด ผู้ที่บูชานางกวักจะต้องตั้งรูปปั้นนางกวักไว้บนหิ้ง หรือมุมใดมุมหนึ่งของร้านค้า ถวายน้ำแดง และพวงมาลัยไปเซ่นไหว้ ไม่จำเป็นต้องเซ่นไหว้ทุกวัน แต่ต้องอย่าให้ขาดน้ำเปล่าเป็นอันขาด เพราะจะทำให้โชคลาภนั้นหายไปได้ แต่เดิมนางกวักเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าสุภาวดี มีอาชีพค้าขาย นางตั้งใจใฝ่ธรรม และแตกฉานในหลักธรรมต่างๆ จึงได้รับพรจากพระกัสสปะเถระ และพระศิวะเถระเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งสองพระองค์ พรนั้นทำให้นางเจริญรุ่งเรือง และทำมาค้าขายประสบความสำเร็จ ตั้งแต่ได้รับพรนั้นมา นางก็ไปช่วยพ่อแม่ขายของ ว่ากันว่าการค้าขายของนางไม่เคยขาดทุน ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ และท้ายที่สุดแล้ว ครอบครัวก็ร่ำรวย กลายเป็นมหาเศรษฐี ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงเชื่อว่านางเป็นเทพีแห่งโชคลาภ และภายหลังเมื่อนางเสียชีวิต ผู้คนได้ทำการปั้นรูปปั้นของนางสุภาวดี และกราบไหว้บูชา ขอพรให้ตนเจริญในการค้าขายเหมือนกันกับนาง และเปลี่ยนคำเรียกขานนางว่านางกวักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กุมารทอง กุมารทองคือวิญญาณของทารกเพศชายที่ตายไปพร้อมกับแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือที่เรียกกันว่าตายท้องกลม กุมารทองมีลักษณะเป็นเด็กชาย อายุราว หกถึงเจ็ด ขวบ ผมทรงจุก สวมใส่โจงกระเบนเหมือนคนสมัยโบราณ ผู้คนมักเลี้ยงกุมารทองเพื่อช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย บางก็บอกว่าช่วยให้ทำมาค้าขึ้น มีโชคลาภ และยังช่วยปกป้องบ้านเรือนจากโจรผู้ร้ายและศัตรูได้อีกด้วย หลังจากที่มีการตายท้องกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณของเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก ขั้นตอนการสร้างกุมารทองก็คือ ต้องหาศพที่ตายทั้งกลม แล้วมาประกอบพิธีกรรม ก็คือการผ่าเอาศพเด็กทารกในท้องนั้น มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งสาง แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทอง แต่ในปัจจุบันผู้คนมองว่าการสร้างกุมารทองนั้นโหดร้าย และเชื่อว่าวิญญาณเด็กที่กลายเป็นกุมารทองจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด จึงได้เปลี่ยนแปลงการสร้างรูปปั้นกุมารทองขึ้น ทำการปลุกเสกเพื่อไว้กราบไหว้บูชาแทน แต่การสร้างรูปปั้นนั้นก็มีการใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกัน เช่น ใช้ดินจากป่าช้า หรือใช้ปูนปั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน เชื่อกันว่ากุมารทองเป็นได้ทั้งผีดีและร้าย ขึ้นอยู่กับผู้ที่ทำการปลุกเสก ควบคุมกุมารทองว่าจะใช้งานอย่างไร กุมารทองมีสองประเภทคือ แบบบูชาและแบบพกพา แบบบูชานั้นจะใช้เพื่อปกป้องบ้านเรือนให้อยู่รอดปลอดภัย ทำมาค้าขึ้น มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข บางครั้งก็ตั้งไว้ที่วัดเพื่อให้บูชาขอพร ขอโชคด้านต่างๆ จึงมีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไป ตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กประมาณหนึ่งฝ่ามือ หรือใหญ่กว่าคนจริง นิยมนำไปวางไว้บนหิ้งบูชา ส่วนกุมารทองแบบพกพา มักจะมีขนาดเท่ากับพระเครื่อง ไว้สำหรับห้อยคอ พกติดตัวได้ตลอด มักจะใช้เพื่อป้องกันคุ้มครอง ผู้ใช้จากศัตรูและภัยอันตรายต่างๆ การเลี้ยงดูเซ่นไหว้กุมารทองนั้น ให้ทำเหมือนการเลี้ยงเด็กทั่วไป เช่น เซ่นไหว้ด้วยอาหาร ขนม เสื้อผ้า และของเล่นเด็ก ถ้าเลี้ยงดูกุมารทองดี กุมารทองก็จะให้โชคลาภ แต่ถ้าเลี้ยงดูกุมารทองไม่ดี กุมารทองก็อาจจะโมโห อาละวาด และแกล้งเล่นพิเรนในบ้าน แต่ก็ไม่มีอันตรายร้ายแรงอะไร ต่างจากการเลี้ยงผีจำพวกอื่น ที่หากลืมให้อาหาร หรือผิดสัญญา ก็อาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงได้